เดียวกัน
เหนื่อยเหนื่อย
ไปแอลละจะไปลำวงละลอยผัวละเอาโทษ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 
วันนี้เรียนเก่งใช่
แล้วเล่นเก่งแหละน่ารักมากเลย นะคะ ไปกันละเนอไปละเนอ ไปลำวงไปลอยไปแอลแล้ว มาตะเนอค่ะขอโทษขอโทษ เออยายม่วนนะเจ้า ม่วนนะนะ ย่าจะเอาแม่นะคะนั่งรถแบบนี้แม่ไม่นั่งนะคะ เอฟ ซี แม่บอกว่าไม่ยอมนั่ง ขอโทษนะคะลูก พี่เก๋ไปถ่ายด้วยกัน แม่พี่เก๋ สั่งนักนะมีเมียสักคน ดูหาลูกนะคะ
ไปนะครับ
ขายดีขายดี
ขอบคุณทุกเสียงตบมือด้วยนะครับเนาะขอบคุณเทศบาลนครเชียงรายนะครับขอบคุณท่านนายกวันชัยขอบคุณทางรองบางออนนะครับเนาะ สวัสดิการจากเทศบาลนครเชียงรายมาดูแลทุกๆสาวก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่ลืมไม่ได้ก็ขอบคุณแฟนๆเพลงแฟนๆรำวงด้วยนะครับเนาะป้ากันคือสาวคือสาว
โอ้ ยงามแต่งามว่างามแต่นี่มีที่ไหนแถวนี้
มีคนถามทำไมผมใส่หมวกแบบนี้ วันนี้ทำไมใส่หมวก หาไม่ได้นะผมหาเจอสีขาวแล้วจะใส่แบบนี้แล้วก็จะหาว่าผมเป็นโหน
ว้าววันนี้สวยมาก
แล้วโดนฟ้องไงเลยไม่กล้าใส่สีขาวมา
เลย สาวเชียงรายคนงาม
เลยจับได้หมวกหลัง วานไปทำบุญกัน หลวงพ่อให้มาก็เลยใส่มาเลย
น่ารักมากมากเลย ไม่ค่ะถ่ายคลิปค่ะ
จะใส่สีขาว เดี๋ยวเข้ากระแสอีกมารำซึ้งจ้า มาเราก็มาโหนกันบ้างกับเพลงเก่าเล่ากันใหม่จ้า
น้ำท่วมนาก็น้ำตา ไหล นองหวังแต่งกับน้องเดือนสิบสองสัญญาไว้ หวังจะขายข้าว แต่ดวงดำใจ อายจะไปจัดงานวิวาห์ ตกน้ำท่วมนาก็เพียงสัญญา กับคนนี้ อายก็เปลี่ยน ทันที ย้อนบ่มีเงินทองดังว่า หวังจะขายข้าวแต่ต้องเศร้าย้อนน้ำท่วมนา พอเลื่อนเอาไปปีหน้า อายจะมาสู่ขอแน่นอน ฝนตกนำนำน้ำก็ไหลล้นป่า ไหลล้นขึ้นท่วมทุ่งนา ไหลท่วมป่าไหลท่วมลงดอน นาทุ่งนาทางข้าวงามงามต้องตายแน่